อันนี้คือมะนาวนะคะ มะนาวที่มันร่วงลงมานะคะ มะนาวร่วงใต้ต้นนะคะ เราจะเอามาทำน้ำยานะคะ น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า แล้วก็ ล้างห้องน้ำอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือต้ม ไฟแรง อันนี้คือต้มนะคะ ต้มเอาน้ำมัน ต้มเอาน้ำมะนาวนะคะทำการต้ม วันนี้คงจะได้ต้มกันทั้งวัน เดี๋ยวจะพาไปดูที่ต้นนะคะ เดี๋ยวจะเก็บมาเพิ่มอีกนะคะ ที่ต้นจะดกมาก นี่คือมะนาวนะคะ จะทำ น้ำยาล้างจานนะคะ ทำน้ำยาล้างจานก็ได้ แล้วก็ซักผ้าก็ได้ ล้างห้องน้ำก็ได้ อเนกประสงค์เลยค่ะ อันนี้คือ มะนาว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ต้นให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ได้ถ่าย ที่อยู่กับต้นให้ดู เดี๋ยวจะไปเก็บอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ต้นมะนาวนะคะ ดูค่ะดกมาก ดกมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มันก็ร่วงตามพื้น อันนี้คือต้นมะนาวของเรา เก็บไปทำน้ำยานะคะ อึ๊บ เนี่ยปุ๋ยข้างหลังน่ะ นี่ต้นมะนาว ต้นมะนาวต้นมะกรูด ตรงโน้นก็ต้นหนึ่ง แล้วก็มาตรงนี้ ต้นมะกรูด ต้นมะนาว เอาต้นนี้หายไปไหนหมดแล้ววะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังกรองนะคะ กรองน้ำมะนาวนะคะ ที่ต้ม เสร็จแล้ว เพื่อที่จะ ทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เม็ดมะนาวค่ะ ใช้ไม่ได้เราต้องทิ้งไปนะคะ กระมัง อันนี้คือ5 ถุงนะคะ5 ชุด ของชุดอะไรนะ PM ใช่ไหม PM 075นะคะ
M70
เอ้ย M70 โอเค เดี๋ยวบีบ มัดตายเหรอ
โอ้เต็มถัง
เต็มถังเลย อันนี้คือเยอะมากเลย ตรงนู้นทำไว้3ถังแล้วค่ะ วันก่อนนู้นก็ทำไว้3ถังนะคะ เป็นน้ำมะกรูด แต่อันนี้มะกรูดผสมมะนาวนะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนผสมน้ำยาค่ะ อันนี้เกลือนะคะ ทั้งหมดมี4ถุงละลายในนี้แล้ว2ถุงนะคะ อันนี้ก็4ถุงค่ะ เป็น M70 นะคะ ถุงละ1กิโลค่ะ กำลังจะผสม เกลือให้ละลายก่อนนะคะ วิธีทำน้ำยาล้างจาน
เดี๋ยวก็คอมเมนต์มามึงไม่ต้องมาสอนเดี๋ยวกูทำขายอยู่ไอ้เนี่ย
อันนี้กำลังจะผสมน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือ4ถุงค่ะ อันนี้ M70 ก็4ถุงนะคะ อันนี้คือ น้ำมะนาวที่เราต้ม ไว้แล้วกรองอย่างดีแล้วนะคะ อันนี้ กวนเกลือให้ละลายนะคะ ถุงละ3กิโลนะคะ ผสมน้ำ
แล้วอันนี้ใส่นี่เลยเหรอ
ให้
ล้าง ละลายแล้วไม่มีขาวแล้ว
เป็น70นะคะ4ถุง อ่ะ เอาเอง70ไปใส่ แล้วเราจะกวนใส่ถังดำนี้นะคะ 4 กิโล
ไม้ติดมือ
ทีนี้เราก็จะเริ่มกวนนะคะ กวนจนได้ที่นี่นะคะ
ผงร่วงเลย
กวนจนมันฟูจนมันแตกนะคะ
ผงมาผงดิน
มันเริ่มฟูขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เราก็เอาน้ำเกลือผสมไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเกลือที่เราละลายไว้ คน ให้มันฟู อันนี้น้ำเกลือของเรานะคะ คน คนค่อยๆก็ได้ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะใส่น้ำเกลือไปจนหมดนะคะ คนจนฟูใส่น้ำเกลือไปจนหมดนะคะ แล้วก็ค่อยเอาน้ำมะนาวผสม อันนี้เอาน้ำมะนาวใส่แล้วนะคะ ก็กวนทีนี้ก็คน จนกว่าจะเข้าที่ค่ะ ทำเป็น2ชุดนะคะ น้ำมะนาวของเราแบ่งสัดส่วนเรียบร้อยแล้วค่ะ กวนจนกว่ามันจะเหนียวนะคะ นี่ก็คือการกวนเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ รอแต่ให้ฟองมันยุบค่ะ แล้วก็จัดการกรอกใส่ขวดได้เลยนะคะ เหนียวแล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ฟองนะคะ ไม่ได้ใส่ผงฟองนะคะ ใส่แค่เกลือ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะกรูด แล้วก็ M70 ค่ะ เหนียวแล้วนะคะ รอให้ฟองยุบ ก็จัดการใส่กรอกใส่ขวดได้ค่ะ กวนอีกสักพักหนึ่งก็ได้แล้วค่ะ พอเสร็จแล้วก็ตั้งไว้ เอาฝาปิดไว้ แล้วก็ให้ฟองมันยุบ แล้วก็กรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ อันนี้คือที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ 3 ถังเลยค่ะ ซักผ้าสะอาดนะคะ แช่ไว้ขาวจั๊วะเลยสีขาว ลองไปทำกันดูได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะ